สบัสดีมื่อนี้ก็จะมาอัปเดตผลงานของนักเรียนที่มาเรียนสักลายนําตัวนี้ก็จะเป็นแบบลายเส้นนักเรียนคนนี้เริ่มจากศูนเลยเนาะเพราะว่ายังบม่มีพื้นฐานในการเรียนซักนักเรียนคนนี้เริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะเบื้องต่อนแบบลายเส้นที่ว่าสักหนังเทียมเนาะแต่้างก็จะให้ซักยันซักอย่างเพื่อให้ฝึกสีมือและสักเป็นรูปแล้วพ้อปัดเงานักเขียนคนนี้จะสักเปลนไววเนาะและนี่จะเป็นดอกหลาบ และนี่ก็จะเป็นแบบคาบุกิเนาะนักเฮียนเฮียนได้อธิลายเนาะซึ่งว่าสักได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าเก่งสมควรแล้วแต่จะให้ฝึกสีมือไปเรื่อยๆและนี่เองสร้างก็ให้เฮียนซักประคาบพร้อมปัดเงาถึงจะเปลี่นแนวใดนั่นสร้างพร้อมจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆเนาะว่านักเฮียนคนนี้ซักจะเป็นแนวใด สบัสดีมื่อนี้ก็จะมาอัปเดตผลงานของนักเรียนที่มาเฮียนสักลายนําตัวนี้ก็จะเป็นแบบลายเ้นนักเรียนเ้านี้เริ่มจากศูนเลยเนาะเพราะว่ายังบม่มีพื้นฐานในการเฮียนซักนักเรียนเนานี้เริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะเบื้องเตือนแบบลายเ้นที่ว่าสักหนังเทียมเนาะแต่ซางก็จะให้ซักยันสักยังเพื่อให้ฝึกสีมือและสักเป็นรูปแล้วพ้อปัดเงานักเรียนเขานี้จะสักเป็นไวเนาะและนี่จะเป็นดอกกหลาบ และนี่ก็จะเป็นแบบคาบุกีเนาะนักเฮียนเฮียนได้อทิลายเนาะซึ่งว่าซักได้ซัเนี้กก็ถือว่ากิงสมควรแล้วแต่จะให้ฝึกสีมือไปเรื่อยๆและนี่เองสร้างก็ให้เฮียนซักประคาบพ,พร้อมปับเงาถึงจะเป็นแนวใดนั่นสรมม้างพรอะชมาอัปเดตกันเรื่อยๆเนาะว่านักเฮียนคนนี้ซักจะเป็นแนวใด